ดีค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีมังกร ในช่วงระหว่างวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ 2568 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละและนี่ก็คือ Energy ของมังกร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า พลังงานนะคะ ตัวตนของชาวมังกรเป็นอย่างไร Knight of Swords มีความใจร้อนอะไรบางอย่างหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ Eight of Wands หรือมีอะไรที่ ค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะ ในการที่จะเข้ามาหาคุณ Eight of Pentacles The Chariot และ Ten of Cups นะคะ โอเค น่าจะเป็นนะคะ Energy ของ การที่คุณจะได้รับ ข่าวสารนะคะ จะได้รับข้อความ จะได้รับการโทรหรือว่าจดหมายนะคะ จากใครบางคนนะคะ ที่อาจจะเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัวนะคะ คุณมี energy ของความที่ อาจจะมีเรื่องราวของ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีความใจร้อนนะ ที่ อยากที่จะติดต่อใครบางคน หรือใครบางคนอยากจะติดต่อนะคะ หรือว่าจะมีการเดินทางไปมาหาสู่กัน ที่อาจจะ เป็นการ คิดและตัดสินใจที่ค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะ หรือว่าเป็นอะไรที่มัน ด้วยความผูกพันนะคะ ก็เลยอยากที่จะโอเค อยากที่จะมีการติดต่อกันมากขึ้นนะคะ อาจจะได้รับ <coughs> นะคะในเรื่องของ ข้อความนะคะ และ มีใครบางคนนะคะที่ เขาอยากที่จะพยายามกับคุณหรือให้ความพยายามกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณมี energy ของ 10 ถ้วยด้วยนะคะมันเป็นอะไรที่ดูมีความเป็นครอบครัวนะ หรืออะไรที่อยากที่จะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกัน นะคะ ดูมีความสุขอยู่ในนี้นะคะ ในจุดหมายปลายทางนะ ที่จะแบบมีความอบอุ่น 10 ถ้วยนะคะ เป็นความรัก ที่มีให้กับการอย่างเปี่ยมล้นในฐานะที่เป็น ความอบอุ่นคนในครอบครัวอะไรแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะ แต่คุณกับเขาก็มี energy ของความแตกต่างด้วยนะ อาจจะมีในเรื่องของระยะทางนะคะ ที่ไกลกันนะคะ ที่จะต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ หรือคุณอาจจะตัดสินใจที่จะเดินทางไปไหนด้วยกันสักที่หนึ่งก็ได้นะคะ มีการเคลื่อนย้ายหรือมีการที่จะต้อง move นะคะ แล้วก็ มีความแตกต่างด้านอื่นๆนะคะ อย่างในเรื่องของ สังคมวัฒนธรรมนะคะ หรือรักต่างวัย สัญชาติเชื้อชาติศาสนา นะคะ ความคิดความเชื่อทัศนคติอะไรแบบนี้นะ ในเรื่องราวของความใจร้อนความรวดเร็วตรงนี้มันจะเกิดขึ้นนะคะแต่ก็ระวังเรื่องของคำพูดได้เหมือนกันนะคะเช่น บางทีเราพูดอะไรด้วย อาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ให้เป็นไปในทางที่ไม่ดีนะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่า คำพูดบางอย่างอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือว่าทิ่มแทงได้เหมือนกันนะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ย เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะคนที่จะเกี่ยวข้องกับคุณสามารถเป็นชาวธาตุลมได้นะคะมิถุนตุลกุมหรือกรกฎนั่นเองเอาละนี่ก็คือใน Energy ของมังกรเองนะคะต่อไปเราจะไปดู Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิด ของเขาคนนั้นกันบ้างนะคะที่จะเกี่ยวข้องกับมังกรเขาคือใคร The Emperor นะคะความเป็นชาวเมษ นะ Knight of Swords นั่นแหละ ที่โดดเด่นรู้สึกจะเป็น ธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุม The Wheel The Tower นะแล้วก็Ace of Pentacles นะคะคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ สามารถที่จะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ ที่โดดเด่นนะหรือว่ามีวัยที่ต่างจากคุณหรืออายุมากกว่าคุณ หรือเป็นลักษณะที่เป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่ดีนะคะ อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานในแวดวงของเขา นะหรือว่ามีลักษณะความเป็น <coughs> ผู้บริหารในองค์กรนะคะหรือว่าเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะหรือว่ามีอะไรล่ะโปรไฟล์ที่ดีขั้นสูงอะไรแบบนั้นนะแต่เขาก็อาจจะมีอีโก้ พอสมควรนะคะมีความมั่นอกมั่นใจสมกับที่ในเรื่องของโปรไฟล์ของเขานั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ แสดง ความรู้สึกบางอย่างให้คุณรู้นะ อาจจะเป็นเขานี่แหละนะคะที่มีความรู้สึกว่าอยากที่จะ ทำอะไรให้เป็นไปอย่างที่ใจต้องการในช่วงนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้เขาจะทำอะไรที่ปุบปับฉับพลันรวดเร็วนิดนึงนะคะ โชคชะตาในช่วงนี้ของเขาเนี่ยมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง นะมีในเรื่องของการ อาจจะมีการ เปลี่ยน จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะคะหรือว่าโชคชะตาของเขาเนี่ยกำลังมีการ ที่อยากที่จะเริ่มต้นอะไรที่มันมีความมั่นคงกับชีวิตนะคะบางทีก็มีในเรื่องของ การลงทุนนะคะหรือว่าในเรื่องของการเงินด้วยนะ เขาอยากที่จะมีการเริ่มต้นกับคุณนะคะหรือว่าอยากที่จะ เรียกว่าอะไรล่ะ อยากที่จะ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะให้เป็นไปอย่างที่ มั่นคงมากๆเลยแต่ ในตรงจุดเนี้ย มันจะเป็นความคิดที่ค่อนข้างจะกระทันหันสำหรับเขานะหรือว่าเขาเคยจบความสัมพันธ์พังมานะคะแล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มั่นคงยิ่งขึ้นนะเขามี energy ของการขอโอกาสและให้โอกาสนะคะหรือว่าอยากที่จะนำเสนอบางอย่างอะไรนะรวมไปถึง <coughs> ถ้าใครบางคนนะคะถูกขอแต่งงานอย่างฉับพลัน ไม่ทันตั้งตัวในช่วงนี้ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะเพราะว่ามันอาจเป็นไปได้ในลักษณะแบบนั้นด้วย และนี่ก็คือนะคะ energy นะ ตัวตน ของคุณและเขานะคะในการเพิ่มพลังงานนะคะตัวตน energy พลังงานดีๆนะคะในช่วงนี้เนาะ channel ของ Nillaya Tarot นะคะเราได้ทำ affiliate กับ Shopee นะคะเรามี เครื่องฟอกอากาศนะคะ แล้วก็หน้ากากสำหรับ ป้องกันนะคะฝุ่น PM 2.5 ซึ่งในช่วงนี้นะคะเป็นอะไรที่ <coughs> ทำลายสุขภาพมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีความจำเป็นอย่างมากนะคะที่ เราจะต้องเพิ่มพลังงานให้กับตัวเองนะคะด้วย พลังงานที่ดี การมีสุขภาพที่ดีนั่นเองนะคะคุณสามารถที่จะเลือก ซื้อนะคะกด ลิงก์ได้เลยนะคะสำหรับการเลือกเครื่องฟอกอากาศ ที่ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ที่มีอยู่ใน Channel Nillaya Tarot นะคะรวมถึงหน้ากาก สำหรับป้องกันฝุ่นนะถ้าอยู่ในบ้านคุณก็เปิดเครื่องฟอกอากาศเนาะถ้าออกไปข้างนอกคุณก็สามารถที่จะใช้แมสนี้นะคะ แล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของสุขภาพของคุณเองแล้วก็คนที่คุณรักนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า ใน เรื่องของสถานการณ์และแนวโน้มเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับมังกร Ace of Swords การตัดสินใจ อย่างเด็ดขาด Four of Swords Five of Cups Five of Pentacles Page of Swords King of Swords มีพลังงานธาตุลมโดดเด่นมากจริงๆนะใครดีลกับชาวธาตุลมในช่วงนี้นะคะ Three of Wands Queen of Cups และธาตุน้ำ นะคะ King of Pentacles จริงแล้วธาตุดินก็มีนะคะ Seven of Cups เราไปดูนะคะในส่วนของเรื่องราวนะของ สถานการณ์และแนวโน้ม เป็นอย่างไรสำหรับมังกรนะคะ สถานการณ์และแนวโน้มนะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะดูเหมือนว่าเรื่องราวความรักของชาวมังกรเนี่ยอาจจะ คุณดิวกับคนที่มี energy ที่เหมือนกับ ค่อนข้างที่จะต่างกันนะคะ แล้วมันก็นำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะต้องจบลงหรือมีในเรื่องของความเศร้านะ ความเสียใจอะไรอาวรณ์นะคะ แต่ก็เหมือนกับว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณอาจจะ รู้สึกถึงความ move on ไม่ได้นะคะ ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทุ่มเทกับความรักความสัมพันธ์พยายามดูแลเอาใจใส่นะคะ เข้าอกเข้าใจนะทำให้ทุกอย่างอะไรแบบนั้น ส่วนอีกคนนึงก็อาจจะ ดูเหมือนว่า จริงๆแล้วเขาก็มีความมั่นคงนะคะ แต่เขาอาจจะไม่แสดงออกหรือว่ามีอีโก้ใส่ คุณนะคะ หรือว่าอาจจะแบบ มองยากนะคะ มองไม่ออกหรือว่าคิดว่าเขา รักตัวเอง มากเกินไป นะคะ จนเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเขาเห็นแก่ตัวมากเกินไปหรือเปล่านะคะ ทุกอย่างจะต้องมีแต่ผลประโยชน์ไหมนะคะ จนทำให้มังกรเนี่ยแบบเหมือนมีความรู้สึกว่ามัน น้อยอกน้อยใจนะคะ เสียใจแล้วก็อาจจะแบบเหมือนมีการ เราไม่อยากวิ่งไล่ตามอะไรแบบนั้นนะคะ ก็เลยแบบเหมือนตัดสินใจที่จะ เดินออกมาหรืออะไรแบบนี้นะ เดินออกมานะคะ แต่ก็ยังมี energy ของ ความมีอีโก้แล้วก็ความดื้อรั้น การสืบส่องอยู่นะคะ น่าจะมีคนที่แบบเหมือนมีอีโก้กับคุณมากๆนะคะ แล้วมันทำให้คุณเนี่ยต้องแบบเหมือนกับ มาอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเอง เงียบๆสักพักเพื่อจะฮีลตัวเองนะคะ เยียวยาตัวเองรักษาตัวเองอะไรแบบนั้น แล้วก็รอคอยนะคะ รอคอยว่า น่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจเรา รักเรานะคะ ในลักษณะที่เป็นการให้และการได้รับที่เท่าเทียมกันจริงๆนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ ในการตัดสินใจของคุณ ในครั้งนี้นะ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งที่ให้ความรักความอบอุ่น แล้วก็เป็นคนที่แมทกับคุณที่สุด นะคะ เป็นคนที่แบบว่า คุณเลือกแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าไม่ผิดหวัง นะคะ จะเรียกว่าเป็นคนในฝันของคุณก็ได้นะคะ ก็เป็น energy ของ สถานการณ์แห่งการที่จะต้องตัดสินใจ เลือกในครั้งนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ก้าวข้ามผ่าน สถานการณ์ความรักที่เคยผิดหวังเสียใจนะคะ เคยวิ่งไล่ตามหรือการค้นพบความจริงอะไรบางอย่าง และเราทำให้เรารู้สึก สูญเสียนะคะในเรื่องของ ความมั่นใจในตัวเองหรือว่าสูญเสียความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในความรักเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยการเริ่มต้นของการที่จะตัดสินใจของคุณก็เข้ามาอยู่ใน มือคุณแล้วนะคะโอเคสำหรับในช่วงนี้นะคะใครที่ต้องการนะคะที่จะ เรียนนะคะ สอนอ่านไพ่เรามีคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะซึ่งสามารถที่จะ เรียนแบบออนไลน์ก็ได้นะคะหรือว่าเรียนแบบเจอตัวก็ได้เช่นกันนะคะเพื่อที่จะดูว่าไพ่ในแต่ละใบเนี่ยมีความหมายเป็นอย่างไรและทำยังไงเราถึงจะสามารถนะคะ ประสานความหมายทั้งหมดของไพ่ได้นะเหมาะสำหรับคนที่ ยังไม่มีพื้นฐาน ก็จะได้รู้นะคะเนื้อหารายละเอียดของไพ่แต่ละใบหรือคนที่รู้พื้นฐานมาแล้วก็ได้นะคะก็จะมีมุมมองใหม่ๆในการที่จะ อ่านไพ่เพื่อเสริมสร้างรายได้ของตัวเองนะคะหรือว่า อยากที่จะดู อ่านไพ่ให้กับตัวเองก็ได้เช่นกันนะก็สามารถติดต่อมาได้ที่ไลน์ที่ให้ไว้นะคะ คอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลของ Nillaya Tarot นั่นเอง ต่อไปนะคะเราจะไปดูข้อความในใจของใครบางคน ว่าเขาอยากจะบอกอะไรนะคะคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรนะ It's not what it seems สิ่งที่เขาอยากบอกมากๆเลยก็คือบอกว่า มันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นคุณน่าจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขานะคะในบางเรื่องราวได้นะ Your compassion always melt my heart ในสายตาของเขาเนี่ยคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆหรือเป็นคนที่ใจดีอ่อนโยนกับเขามากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดเนี้ยเขาซาบซึ้งนะ คุณอย่าคิดว่าเขาคงไม่เห็นความดีของเราจริงๆแล้วเขารู้ สิ่งนี้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว I'm afraid you will say no มันมีบางจุดเหมือนกันที่เขามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่มั่นใจนะหรือว่ากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขาก็ได้ I love you more than you realize เขาบอกว่าเขารักคุณมากกว่าที่คุณคิดหรือว่าที่คุณรู้ซะอีก I still remember the good time we share แล้วเขาก็ยังคง จดจำนะคะ เรื่องราวดีๆนะคะที่เคยมีให้ต่อกันหรือว่าที่เคย มีร่วมกันแบ่งปันกันตรงนี้นะคะเขาจดจำในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะความลับที่อยู่ในใจของเขาคนนั้นนะ We will be together again เราน่าจะได้เจอกันหรือว่าได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง I wonder if you are happy without me ฉัน รู้สึกแปลกใจมากๆเลยที่เห็นเธอมีความสุขอยู่ได้โดยที่ไม่มีฉัน I love you และนี่คือสิ่งที่คุณอาจจะไม่แน่ใจก็ได้ นะคะเขาบอกว่าเขารักคุณ I'm so attracted to you แล้วก็มีแรงดึงดูดกับคุณมากๆเลย I want to feel that way again แล้วก็ยังคงอยากที่จะมีความรู้สึกดีๆแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง I'm afraid to contact you แต่เขาก็ไม่ค่อยกล้าที่จะติดต่อคุณสักเท่าไหร่ เอาละนะคะ นี่ก็คือในความลับนะ และคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ เพื่อที่จะดูว่าเขาคิดอย่างไรนะคะ สถานการณ์ของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ แต่ละคนก็อาจจะมีจุดที่แตกต่างกันออกไป นอกเหนือจากที่อ่านไพ่ นะคะ ในคลิปนะ ก็ไปดูเฉพาะสำหรับส่วนตัวได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาละต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเส้นทางแห่งความรักกันนะคะ ว่ามีเส้นทางเป็นอย่างไรสำหรับมังกร Bad attitude ในบางช่วงบางโมเมนต์เนี่ยนะคะ อาจจะมีเรื่องของทัศนคติเชิงลบหรือมองกันในแง่ไม่ดีก็ได้นะ ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมานะคะ เนี่ยเหมือนไฟที่ลุกไหม้ความสัมพันธ์ได้เลยทีเดียว Head not heart แล้วก็มีบางคนในที่นี้นะคะ ที่ใช้สมองมากกว่าหัวใจ มีความคิดตรรกะเยอะแยะไปหมด โดยไม่ถามหัวใจตัวเองว่าจริงๆแล้วรู้สึกอย่างไรนะคะ ในเส้นทางนี้ น่าจะมีเรื่องของการ reclaim space นะคะ ขอพื้นที่ส่วนตัวนะ ว่าขอห่างสักพัก ขอให้ฉันได้อยู่คนเดียวสักพัก ขอให้ได้ คิดอะไรเงียบๆคนเดียวสักพักหนึ่งเถิด so much care แต่ในเส้นทางนี้ จุดที่ดีคืออะไรรู้ไหม ก็คือ ความรู้สึกแคร์นะคะ ห่วงใย ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ sudden event แต่ก็จะมีนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัวนะคะ เป็นลักษณะที่แบบเกินความคาดหมายอะเอาเป็นว่าในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ จู่ๆจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้คาดหมาย มันก็เกิดขึ้นมา แบบคาดไม่ถึงอย่างนั้นนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้มีลักษณะเป็นอย่างไร Passion แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีในเรื่องของ passion นะคะ สูงมากๆนะ อารมณ์ความรู้สึกเสน่หานะคะ have faith the truth karmic relationship นะคะ แล้วก็ soul searching ในความสัมพันธ์นี้ยังติดในเรื่องของ karmic relationship อยู่นะคะ ความสัมพันธ์แบบคู่กรรมเนาะ คืออะไรนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า <coughs> มีในเรื่องของ สิ่งที่ท้าทายในความสัมพันธ์เข้ามานะคะ อย่างเช่น มีเรื่องที่ต้องให้แก้ไข นะคะ มีความรู้สึกว่ามัน เป็นความทุกข์ความเศร้าความเครียดที่จะต้องจัดการมันให้ได้นะคะ หรือว่าจะเรียกว่าเป็น เวรกรรม <laughs> ก็ได้นะคะ ที่แบบเหมือนกับ ทำต่อกันซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้นะ มันมีความจริงบางอย่างปรากฏด้วยนะคะ ว่าจู่ๆก็ความจริงนี้โผล่ขึ้นมานะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะต้องใช้ในเรื่องของความเชื่อมั่นศรัทธาสูงมากๆ บางทีอาจจะต้อง เป็นลักษณะที่อธิษฐานอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณอาจจะเป็นช่วงที่อยู่ในระหว่าง soul searching ก็ได้นะคะ ว่า หาว่าใครคือคนที่ใช่ที่สุด ใครคือเนื้อคู่ของเราที่แท้จริง คนที่ดีที่สุด เราจะตามหาเจอไหม เขาคนนี้ใช่ไหมนะคะ คนที่ใช่ที่สุดสำหรับเรา นะ นี่ก็คือนะคะในลักษณะของ ความสัมพันธ์นะ ทีนี้เราจะไปดูนะคะ Angel แล้วก็ Oracle นะคะ จะมาให้คำแนะนำกับ มังกรนะคะว่ามีอะไรแนะนำบ้างนะคะ Very soon โอ้เร็วๆนี้ สิ่งทั้งหมดจะเกิดขึ้นและนี่คือ Passion ใบที่2นะคะ ความรักความโรแมนติก ความที่คุณจะรู้สึกว่าหัวใจของคุณนะคะ มันเต้นแรงอีกครั้งหนึ่งนะกับความรักความสัมพันธ์ Stay optimistic about your love life สิ่งที่ Angel อยากจะแนะนำนะคะ ที่สำคัญก็คือ positive thinking นะคะว่า ความคิดในเชิงบวกเนี่ย การที่เรามีอารมณ์ที่มีความสุขนะคะ มันจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามานั่นเองนะ คุณอาจจะหนีไม่พ้นนะคะกับเรื่องราวของ separation นะคะ การแยกห่าง การเหินห่างจากใครบางคน หรือแม้แต่การเลิกราก็ตาม ก็ไม่ต้องตกใจเพราะสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเข้ามาสอน คุณในเรื่องของ love yourself first นะคะ การรักตัวเอง การเคารพในตัวเอง การให้เกียรติในตัวเองนะคะ ถ้าเรารักและเคารพในตัวเองมากเท่าไหร่ นะคะ คนรอบข้างหรือใครคนนั้นเขาก็จะรักและให้เคารพในตัวคุณ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าอะไรก็ได้ แล้วก็ให้เขาทำร้ายจิตใจเราเท่าไหร่ก็ได้ เท่าไหร่เท่ากัน เขาก็จะทำร้าย เรียนรู้ที่จะทำร้ายจิตใจคุณมากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเอง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้นะคะ รักในตัวเอง มีความสุขกับตัวเองให้ได้นะ ต่อไปนะคะก็คือ ข้อคิดสำหรับมังกรคืออะไรนะ Let your faith be stronger than your fear นะคะ จงมีความเชื่อมั่นและศรัทธาอยู่เหนือความกลัว คุณมีความกลัวอะไรบางอย่างที่ซ่อนไว้ลึกๆในใจหรือเปล่า นะคะ หรือว่ามีความไม่มั่นใจอะไรไหม แล้วก็ forgiveness is the freedom การให้อภัยนะคะบางทีคุณอาจจะรู้สึกโกรธแค้นนะคะ หรือว่าแม้แต่การไม่ปล่อยวางนะ การให้อภัยจะทำให้คุณเป็นอิสระ แล้วก็อย่าลืม you always have a choice นะคะ คุณมีทางเลือกเสมอก็เหมือนไพ่ใบนี้นะคะ 7 ถ้วยนะ คุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ฉันจะเลือกอะไรดี ฉันมีทางเลือกไหม คุณมีทางเลือกเสมอนะคะ ในเส้นทางชีวิตของคุณเอง แล้วคุณก็จะสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต อยู่ภายใต้เงื่อนไข know your worth รู้คุณค่าในตัวเองนะคะว่าตัวเราเองนั้นเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ surrender to things you can't control และหากสิ่งใดที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ เราก็ควรที่จะยอมจำนนกับมันนะคะ เราไม่สามารถที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ ถ้าเราจ้องแต่จะไปควบคุม มันจะทำให้เราเครียดนะคะ แล้วก็ไม่สามารถหาทางออกซึ่งปัญหาได้นะ เพราะฉะนั้นปล่อยนะคะ ปล่อยแล้วก็ลอยตัวขึ้นมาเลย อยู่เหนือปัญหาไปเลยนะคะ นี่ก็คือนะคะข้อคิดนะคะ เป็นคำแนะนำนะคะ จากไพ่เนาะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้นะคะได้ไม่ใช่ว่าปล่อยชีวิตไปตามยถากรรม หรือปล่อยไปตามดวงโชคชะตาที่บอกมานะคะ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะ แล้วเราก็มีคอร์สดึงดูดรักแท้นะคะ การใช้กฎแรงดึงดูด คุณสามารถไปดูช่อง Nillaya Law Attraction นะคะ ที่เราใช้แนะนำนะคะ ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดที่จะดึงดูดใครสักคนหนึ่งนะคะ ความรักที่ดีให้เข้ามาหาคุณ หรือแม้แต่เปลี่ยนแปลง energy ของตัวเอง เปลี่ยนแปลง energy ของใครคนหนึ่ง <coughs> ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ก็ต้องการพื้นฐานนะ การเรียนรู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูด คุณสามารถเรียนคอร์สนี้ได้เช่นกันนะคะ เป็นคอร์สออนไลน์นะ หรือใครอยากที่จะมาเรียนแบบตัวต่อตัวก็ได้อีกเช่นกัน และก็นี่ทั้งหมดในวันนี้นะคะของชาวมังกร อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องราวของชีวิต แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ